รอตั้งแต่ปากทาง ใครรับเหมือนกันก็
ดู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 
ไม่ใช่โดดเมาแล้วรู้เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเราไปนอนด้วยกันมาติน ตอนนี้หลับยาว
ขวานี่คือขับช้าไปรถเก๋งอ่ะ
เขาดูวิวก่อน
ไปเอานมมาเท่าไหร่กะ
คลองน้ำไหล
เป็นบ่าวแล้วครับ
ลุงเราเลี้ยวขวา
ตกคลองลานตรงไป
น้ำตก อันนี้น้ำตกคลองน้ำไหล
อ๋อ น้ำไหลเหรอ
คลองน้ำไหลก็ไปกิน
เขาก่อนนะเนาะ คลองน้ำไหลตรงนี้
ไม่ได้ รถลงมืออยู่เนี่ย อ๋อ น้ำไหล
คลองน้ำไหลแล้วก็ปางควายเหรอ นี่สวยจังเลยนี่
เออ เนาะ
แล้วก็รำคาญอีเก่ง
มึงดูดู กลัวกูจะถึงปะ แตกแล้วเดี๋ยวกูอะ
ในนั้นก็มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งไปซื้อไหนนู่นน่ะ
อันนี้สะพานมึงเหรอ เขายังเปลี่ยนเตียวกันเนาะ กูกันละ
อ๋อ กระดูกมันจ้า
เออ เขาใส่ถุงหลวมหลวม
ครีมห้ามนำโฟมเข้าอุทยาน
ห้ามนำอะไรนะ
โฟม
เออ ของนอก
เขาจะได้แกะกินเนี่ย เอาก็
ใส่ถุงน่ะ
ถุง
มีจ้อนอ่ะ
มีจ้อนพวกมาหมดเลย
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้า เอาเลย
เอามาตี ลูกมึงอะไร ไอ้อ้วนนี่แหละ
ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ
ติดละ เข้ากันละ
ไม่ได้ถึงแล้วแต่ป้ายเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะต้องจอดลงแล้วก็ไปซื้อบัตร ซื้อตั๋วที่อาคารซ้ายมือ เอามากัน มันจะเป็น เราจะไปแจ้งเพื่อนว่ามากี่คน